วิธีจัดโต๊ะอาหารให้ดู Professional by ROMSAI FURNITURE เริ่มด้วยการวางแผ่นรองจาน แล้วนำจานมาวางไว้ตรงกลางของแผ่นรอง หลังจากนั้นวางผ้าเช็ดปากไว้ทางด้านซ้ายของจาน วางส้อมไว้ตรงกลางของผ้าเช็ดปาก ถัดไปให้วางมีดและช้อนไว้ด้านขวาของจาน และช้อนจะต้องอยู่ทางด้านขวาของมีด ในส่วนของแก้วนั้นให้วางในส่วนหนึ่งนาฬิกาของจาน หรือทางด้านขวานั่นเองค่ะ ในภาพรวมของการจัดโต๊ะ ทุกอย่างควรจะวางอยู่ในแนวเดียวกัน แต่ถ้ามื้ออาหารของคุณมีสลัดหรือซุป ให้เลือกวางจานสลัดก่อน แล้วตามด้วยถ้วยซุปค่ะ แค่นี้ก็สามารถจัดโต๊ะแบบเรียบหรูดูมีสไตล์ได้แล้วค่ะ